สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งในภารกิจสุดท้ายนะคะ ในการ LIVE ติดตามภารกิจนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ขณะนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรม Regent อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีจะร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยนะคะ กระทรวงแรงงาน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ กรมควบคุมโรค การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ รวมถึงสสในพื้นที่ ผู้ประกอบการโรงแรมในพื้นที่ ผู้ประกอบการในย่านสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอชะอำนะคะ ในการที่จะเตรียมความพร้อมในการเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวหรือว่าแซนด์บ็อกซ์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ เพื่อกำหนดกรอบการทำงานไปในทิศทางเดียวกันนะคะ โดยจะให้ความสำคัญ ในเรื่องของความปลอดภัยตามมาตรการสาธารณสุข ควบคู่ไปกับการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ ซึ่งแผนการเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวหรือว่าแซนด์บ็อกซ์นะคะ ที่จะเริ่มในเดือนตุลาคมนี้นะคะ โดยจะมีจังหวัดนำร่องได้แก่จังหวัดชลบุรีนะคะ ในพื้นที่เมืองพัทยาอำเภอบางละมุง และอำเภอสัตหีบนะคะ ส่วนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็จะเป็นที่อำเภอเมืองอำเภอแม่แตงอำเภอแม่ริมอำเภอดอยเต่า จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็คืออำเภอชะอำและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คืออำเภอหัวหินค่ะ สำหรับ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ถือเป็นพื้นที่นำร่องในการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ได้รับวัคซีนครบโดสนะคะ ให้เดินทางมาพักในพื้นที่ได้ โดยไม่ต้องกักตัวนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจและการจ้างงานนะคะ ทั้งในพื้นที่และภาพรวมของประเทศ โดยจะรวมในส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวด้านการท่องเที่ยวที่อยู่ติดกัน แล้วก็มีประชากรที่ได้รับวัคซีนใกล้ครบเป้าหมายคือ 70% เป็นต้นไปค่ะ ในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ถือว่าเป็นจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากมายหลากหลายรูปแบบนะคะ ทั้งที่ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ จึงเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะคะ นิยมที่จะเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่นะคะสำหรับความพร้อมในการเปิดเมืองเพื่อรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาโดยไม่กักตัวในระยะที่2นี้นะคะ ในส่วนของพื้นที่ชะอำเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการท่องเที่ยวนะคะ รวมถึงมีภาคเอกชนเนี่ยผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ในการที่จะกำหนดกรอบการทำงานและทิศทางนะคะ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวใน 10 กิจการกิจกรรมนะคะ ที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการเพื่อจะยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยทางด้านสุขอนามัยนะคะ หรือมาตรฐานชานั่นเองค่ะ โดยขณะนี้นะคะมีผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยได้รับการรับรองแล้วจำนวน154 รายด้วยกันค่ะ โดยโครงการมาตรฐานซานะคะ จะเป็นการยกระดับการบริการที่มีความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ผู้ที่ผ่านมาตรการ การประเมินนะคะ ก็จะได้รับเครื่องหมายซาเป็นสัญลักษณ์ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ครอบคลุมกิจการท่องเที่ยว 10 ประเภทด้วยกันนะคะ คือ 1. ภัตตาคารร้านอาหาร 2. โรงแรมที่พักสถานที่จัดประชุมนะคะ 3. นันทนาการและสถานที่ท่องเที่ยว 4. ยานพาหนะ 5. บริษัทนำเที่ยวนะคะ 6. ด้านสุขภาพและความงาม 7. ห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้า 8. กีฬาเพื่อการท่องเที่ยว 9. คือโรงละครโรงมหรสพและการจัดกิจกรรมต่างๆ และ 10 นะคะ คือร้านค้าของที่ระลึก และร้านค้าอื่นๆ เพื่อเตรียมตัวรับกับกระแสโลกที่เน้นการท่องเที่ยวปลอดภัยนะคะ ขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีการที่จะเร่งเตรียมความพร้อม เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยการยกระดับผู้ประกอบการใน 10 กิจกรรมดังกล่าวนะคะ ให้ได้รับมาตรฐานซาพลัสนะคะ อันเป็นการ รับรองว่าสถานประกอบการนั้นๆนะคะ มีมาตรการทางสุขอนามัยในการควบคุมโรคโควิด -19 และมีพนักงานในสถานประกอบการเนี่ยได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบ 2 เข็มแล้วนะคะ เกิน 70% ให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ ซึ่งมาตรฐานซาพลัสนะคะ ก็จะเป็นการยกระดับมาตรฐานด้านสุขอนามัยของจังหวัดเพชรบุรีสำหรับการเตรียมความพร้อมในการเปิดเมืองชะอำและยังเป็นการสร้างความเข้าใจสร้างการมีส่วนร่วมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในราวเดือนตุลาคมนี้ ขณะนี้นะคะยังมีผู้ประกอบการที่อยู่ระหว่างการทยอยเข้าร่วมสมัครอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวที่จะตัดสินใจเดินทางเข้ามาในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ให้เดินทางท่องเที่ยวอย่างสบายใจ ปลอดภัยตามมาตรฐานสาธารณสุขค่ะ ค่ะซึ่งรายละเอียดผลการประชุมในวันนี้นะคะเดี๋ยวทีมงานไทยคู่ฟ้าจะนำมาเผยแพร่ลงในเพจไทยคู่ฟ้าให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะในช่วงนี้ เรา จะ ขอส่งภาพการประชุมเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในเบรกสุดท้ายในเรื่องของการแถลงผลการประชุมในวันนี้ค่ะ